หนังสือกิจการบทที่เจ็ด มหาปุโรหิตจึงถามว่า มีเรื่องเหล่านี้จริงหรือ สเตฟาโนกล่าวว่า ท่านทั้งหลายผู้เป็นพี่น้องและบิดาโปรดฟังเถิด พระเจ้าแห่งสง่าราศีได้ทรงปรากฏแก่อับราฮัมบรรพบุรุษของเรา ในขณะที่ท่านยังอยู่ในดินแดนเมโสโปเตเมีย ก่อนที่จะไปอาศัยอยู่ในเมืองฮาราน และตรัสแก่ท่านว่า จงออกมาจากแผ่นดินของเจ้า และจากญาติพี่น้องของเจ้า และไปยังแผ่นดินที่เราจะชี้ให้แก่เจ้า อับราฮัมจึงออกจากแผ่นดินของชาวเคเซต ไปอาศัยอยู่ที่เมืองฮาราน หลังจากที่บิดาของท่านสิ้นชีพแล้ว พระเจ้าจึงให้ท่านย้ายจากที่นั่นมาอยู่ในแผ่นดินนี้ที่ท่านทั้งหลายอาศัยอยู่ในปัจจุบัน ในแผ่นดินนี้ พระเจ้าไม่ได้ประทานมรดกใดๆ แม้ที่ดินพอที่จะวางเท้าท่านได้ และพระองค์ทรงสัญญาไว้ว่าจะประทานแผ่นดินนี้ให้เป็นมรดกแก่ท่าน และแก่เชื้อสายของท่าน ในขณะที่ท่านยังไม่มีบุตร พระเจ้าตรัสดังนี้ว่า เชื้อสายของท่านจะเป็นแขกเมืองอยู่ในดินแดนชาติอื่น และคนเหล่านั้นจะจับเขาเป็นทาส และจะกดขี่ข่มเหงเขาเป็นเวลาสี่ร้อยปี พระเจ้าตรัสอีกว่า เราจะพิพากษาประเทศที่เขาเป็นทาสรับใช้อยู่ หลังจากนั้นเขาจะออกจากที่นั่น และจะปรนนิบัติเราอยู่ที่นี่ พระเจ้ายังได้ประทานพันธสัญญาแห่งพิธีสุนัตกับท่าน ต่อมาอับราฮัมก็ได้ให้กำเนิดยิสฮาก และให้เขารับพิธีสุนัตในวันที่แปด ยิสฮากให้กำเนิดยาโคบ และยาโคบให้กำเนิดบรรพบุรุษทั้งสิบสองคนของเรา ฝ่ายบรรพบุรุษเหล่านั้นเกิดอิจฉาโยเซฟ จึงขายเขาไปยังอียิปต์ แต่พระเจ้าทรงสถิตอยู่กับโยเซฟ และทรงช่วยเขาให้พ้นจากความทุกข์ลำบากทั้งปวง ให้เป็นที่โปรดปราน และมีสติปัญญาต่อพระพักตร์ฟาโรห์กษัตริย์ในอียิปต์ ฟาโรห์จึงตั้งเขาให้ครองอียิปต์และทั้งพระราชวังของตน แล้วเกิดการกันดารอาหารขึ้นทั่วทั้งอียิปต์และแผ่นดินคณาอัน และมีความทุกข์ยากครั้งใหญ่ บรรพบุรุษของเราจึงขาดแคลนอาหาร เมื่อยาโคบได้ยินว่ามีอาหารในอียิปต์ จึงใช้บรรพบุรุษของเราไปเป็นครั้งแรก พอครั้งที่สอง โยเซฟก็แสดงตัวให้พี่น้องรู้ และทำให้วงตระกูลของเขาเป็นที่รู้จักของฟาโรห์ด้วย โยเซฟจึงใช้พี่น้องไปเชิญยาโคบบิดาของท่าน กับบรรดาวงญาติของท่านทั้งเจ็ดสิบห้าคนมา ยาโคบจึงลงไปยังอียิปต์ หลังจากนั้นทั้งท่านและเหล่าบรรพบุรุษของเราก็ล้วนได้สิ้นชีวิตลง และถูกย้ายไปฝังไว้ในเมืองเซเคม ในอุโมงค์ซึ่งอับราฮัมได้จ่ายเงินซื้อไว้ที่เมืองเซเคมจากบุตรหลานของฮาโมน แต่เมื่อใกล้จะถึงเวลาแห่งสัญญาที่พระเจ้าได้ประกาศไว้กับอับราฮัมแล้ว ชาวอิสราเอลได้เพิ่มทวีขึ้นในอียิปต์เป็นจำนวนมาก จนมีกษัตริย์อีกองค์หนึ่งซึ่งไม่รู้จักโยเซฟได้ขึ้นครองอียิปต์ กษัตริย์องค์นั้นใช้อุบายมาจัดการกับบรรพบุรุษของเราและกดขี่บรรพบุรุษของเรา ให้พวกเขาทิ้งลูกอ่อนไปเสียไม่ให้มีชีวิตรอดอยู่ได้ ครั้งนั้นโมเสสเกิดมามีลักษณะงดงามเป็นพิเศษจึงได้รับการเลี้ยงดูในบ้านของบิดาของตนอยู่สามเดือน ขณะที่เขาถูกทิ้งไปนั้นราชธิดาของกษัตริย์ฟาโรห์จึงรับเขามาเลี้ยงดูเป็นโอรสของตน โมเสสจึงได้รับการฝึกฝนเรียนรู้ถึงสติปัญญาทุกอย่างของชาวอียิปต์ และเป็นผู้เต็มด้วยฤทธิเดชทั้งในทางวาจาและกระทำการต่างๆ แต่เมื่อโมเสสใกล้มีอายุครบ สี่สิบ ปี ใจเขาก็เกิดความคิดที่จะไปเยี่ยมพี่น้องของตน คือบรรดาลูกหลานของอิสราเอล ครั้นเขาเห็นคนหนึ่งถูกรังแก ก็เข้าไปปกป้องเขา และแก้แค้นแทนผู้ถูกกดขี่ ด้วยการฆ่าชาวอียิปต์นั้น เขานึกว่าพวกพี่น้องคงเข้าใจว่าพระเจ้าจะช่วยเขาให้รอดโดยมือของท่าน แต่พวกเขาหาได้เข้าใจเช่นนั้นไม่ วันต่อมาในขณะที่พวกเขากำลังต่อสู้กัน โมเสสก็ปรากฏตัวออกมา พยายามทำให้เขาปรองดองกัน โดยกล่าวว่า ท่านทั้งหลาย พวกท่านเป็นพี่น้องกัน เหตุใดจึงรังแกกันเองเล่า แต่คนที่รังแกเพื่อนบ้านนั้น กลับผลักโมเสสออกไป และกล่าวว่า ใครได้ตั้งเจ้าเป็นผู้นำ และเป็นผู้พิพากษาพวกเรา เจ้าจะฆ่าเราเสีย เหมือนที่ฆ่าชาวอียิปต์เมื่อวานนี้หรือ เพราะเหตุโมเสสได้ยินคำนี้ จึงหนีไปอาศัยอยู่ที่แผ่นดินมิดยาน และมีบุตรชายสองคนที่นั่น เมื่อครบสี่สิบปีแล้ว มีทูตสวรรค์องค์หนึ่งมาปรากฏแก่โมเสส ท่ามกลางเปลวไฟที่พุ่มไม้หนามในป่ากันดารบนภูเขาซีนาย โมเสสเห็นนิมิตนั้นแล้วก็ประหลาดใจ ขณะเข้าไปสำรวจดูใกล้ๆ ก็มีพระสุรเสียงขององค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า เราเป็นพระเจ้าแห่งบรรพบุรุษของเจ้า ก็คือพระเจ้าของอับราฮัม ยิสฮาก และยาโคบ โมเสสจึงกลัวจนตัวสั่น และไม่กล้าที่จะสำรวจดู แล้วองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสแก่โมเสว่า จงถอดรองเท้าออกจากเท้าของเจ้าเสีย เพราะที่ซึ่งเจ้ายืนอยู่นี้เป็นที่บริสุทธิ์ แท้จริงเราได้มองเห็นประชาชนของเราได้ถูกกดขี่ข่มเหงในอียิปต์และได้ยินเสียงคร่ำครวญของเขาแล้ว เราจึงลงมาเพื่อช่วยเขาทั้งหลาย บัดนี้จงมาเถิด เราจะใช้เจ้าไปยังอียิปต์ โมเสผู้นี้คือผู้ถูกพวกเขาปฏิเสธ ว่าใครได้ตั้งเจ้าให้เป็นผู้นำและผู้พิพากษา พระเจ้าทรงใช้ให้ผู้นี้เป็นทั้งผู้นำและผู้ช่วยไถ่ด้วยมือของทูตสวรรค์ ซึ่งได้ปรากฏแก่ท่านในพุ่มไม้หนาม คนนี้แหละเป็นผู้นำพวกเขาออกมา โดยได้ทำการอัศจรรย์และหมายสำคัญที่แผ่นดินอียิปต์ ที่ทะเลแดง และที่ป่ากันดารเป็นเวลาถึงสี่สิบปี โมเสผู้นี้แหละก็คือผู้ที่กล่าวแก่ลูกหลานของอิสราเอลว่า พระเจ้าจะทรงตั้งผู้เผยพระวจนะคนหนึ่งที่เหมือนอย่างเราขึ้นมาเพื่อท่าน ซึ่งจะมาจากพวกพี่น้องของท่าน คนนี้แหละที่เคยอยู่ท่ามกลางกลุ่มชนในป่ากันดาร โดยได้อยู่กับทูตสวรรค์ ซึ่งได้ตรัสแก่ท่านที่ภูเขาซีนาย และอยู่กับพวกบรรพบุรุษของเรา และได้รับพระดำรัสอันมีชีวิต มาประกาศให้แก่เรา บรรพบุรุษของเราไม่ยอมเชื่อฟังเขา กลับได้ปฏิเสธเขา และมีใจหันสู่อียิปต์ จึงกล่าวแก่อาโรนว่า ขอท่านสร้างพระสำหรับพวกเรา ให้นำทางอยู่ข้างหน้าเรา เพราะเราไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นกับโมเสคนนั้น ที่ได้นำเราออกจากแผ่นดินอียิปต์ ในครั้งนั้น พวกเขาได้ทำรูปลูกวัวขึ้นตัวหนึ่ง และได้นำเครื่องบูชามาถวายแก่รูปเคารพนั้น และยินดีในการงานที่มือของตนได้ทำขึ้น แต่พระเจ้าทรงหันไปจากเขา และปล่อยให้เขาปรนนิบัติหมู่ดาวในท้องฟ้า เหมือนมีคำเขียนไว้ในหนังสือของเหล่าผู้เผยพระวจนะว่า โอ้พงศ์พันธุ์แห่งอิสราเอลเอ๋ย ตลอดสี่สิบปีในป่ากันดารนั้น เจ้าได้นำสัตว์บูชา และเครื่องบูชามาถวายแก่เราหรือ พวกเจ้าได้แบกพระพลาของโมเล็ก และดาวของรมฟาพระของเจ้า ซึ่งก็คือรูปพระที่พวกเจ้าสร้างขึ้นเพื่อกราบไหว้นั้น ด้วยเหตุนี้เราจะกวาดต้อนพวกเจ้าไปไกลยิ่งกว่าเมืองบาบิโลนเสียอีก ในป่ากันดารนั้น พระพลาแห่งพยานก็อยู่กับบรรพบุรุษของเราด้วย ซึ่งได้สร้างขึ้นตามแบบที่โมเสได้เห็น ดังที่พระองค์ทรงมีพระบัญชาไว้ เมื่อบรรพบุรุษของเราได้รับพลับพลานี้สืบต่อกันมาแล้ว พวกเขากับยะโฮซูอะก็ได้แบกพลับพลาเข้าไปยึดครองแผ่นดินเป็นมรดกจากพวกต่างชาติที่พระเจ้าได้ขับไล่ออกไป ต่อหน้าพวกเขา จนมาถึงสมัยของดาวิด ดาวิดเป็นที่โปรดปรานต่อเบื้องพระพักตร์พระเจ้า และเป็นผู้ทูลวิงวอนเพื่อจะหาที่ประทับสำหรับพระเจ้าของยาโคบ แต่สโลโมเป็นผู้สร้างพระวิหารถวายพระองค์ ถึงกระนั้นก็ดี องค์ผู้สูงสุดก็ไม่ได้ประทับอยู่ในสิ่งที่มือมนุษย์ได้สร้างขึ้น ดังที่ผู้เผยพระวจนะได้กล่าวไว้ว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า สวรรค์เป็นพระที่นั่งของเรา และแผ่นดินโลกเป็นที่รองพระบาทของเรา เจ้าจะสร้างวิหารแบบไหนให้เราเล่า หรือที่ใดเล่าจะเป็นที่พักสงบของเรา หัตถ์ของเราได้สร้างสารพัดเหล่านี้ไว้มิใช่หรือ พวกท่านเป็นคนคอแข็ง ที่ใจและหูไม่ได้รับพิธีสุนัต ท่านทั้งหลายต่อต้านพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่เสมอ บรรพบุรุษของท่านได้ทำอย่างไร ท่านทั้งหลายก็กระทำอย่างนั้นด้วย มีใครบ้างในพวกผู้เผยพระวจนะ ซึ่งบรรพบุรุษของท่านไม่ได้ข่มเหง พวกเขายังได้ฆ่าบรรดาคนที่ป่าวประกาศไว้ล่วงหน้า ถึงองค์ผู้ชอบธรรมซึ่งจะเสด็จมานั้น และบัดนี้ท่านทั้งหลายก็ได้ขายและฆ่าพระองค์นั้นเสียเช่นกัน พวกท่านได้รับกฎบัญญัติที่ได้กลายเป็นกฎเกณฑ์ของทูตสวรรค์มาแล้ว แต่กลับไม่ถือรักษา เมื่อพวกเขาได้ยินดังนั้น ก็โกรธยิ่งนัก และขบเคี้ยวเคี้ยวฟันเข้าใส่สเตฟาโน แต่สเตฟาโนเต็มด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ได้เขม้นดูสวรรค์เห็นสง่าราศีของพระเจ้า และพระเยซูทรงยืนอยู่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้า ท่านจึงกล่าวว่า ดูเถิด ข้าพเจ้าเห็นสวรรค์ทั้งหลายเปิดออก และบุตรมนุษย์ยืนอยู่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้า แต่พวกเขาร้องเสียงดัง พร้อมใจกันอุดหูวิ่งกรูเข้าไปหาสเตฟาโน ลากท่านออกไปนอกเมือง และเอาหินขว้าง ฝ่ายคนที่เป็นพยานได้ฝากเสื้อผ้าของตนวางไว้ที่เท้าของชายหนุ่มคนหนึ่ง ชื่อ เซาโล ขณะที่เขาเอาหินขว้างนั้น สเตฟาโนก็ร้องเรียกว่า องค์พระเยซูเจ้า ขอทรงรับวิญญาณของข้าพเจ้าไว้ด้วย แล้วสเตฟาโนก็คุกเข่าลง ร้องเสียงดังว่า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ขออย่าให้ความบาปนี้ตกแก่พวกเขา เมื่อกล่าวเช่นนี้แล้ว ก็ล่วงหลับไป เซาโลก็เห็นชอบในการที่เขาฆ่าสเตฟาโนนั้นด้วย